จะนอนพักผ่อนเอาแรงสักหน่อย อีก3 วันเท่านั้นชายเล็กกับหญิงน้อยเขาก็จะแต่งงานกันแล้ว
ครับพระบดินทร์เอง กะกำหนดกันแล้วกับคุณหญิงจุลกากับอีก3 วันจะแต่งงานชายเล็กกับหญิงน้อย พระบดินทร์นั้นมีลูกด้วยกันถึง3 คนแต่เขาคิดว่าเขามี2 คนครับเพราะไม่ได้เคยไปมาหาสู่เลยหลังจากแม่มันตายลูกอีกคนหนึ่งก็อาศัยอยู่กับคนทำสวนครับก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกกับพ่อจะได้เจอกันแต่เจอกันนั้นพระบดินทร์จะได้รับปัญหาจากเจ้าลูกคนนี้มากครับเพราะว่า จะขอของที่พระบดินทร์จะตัดสินใจลำบากจะตัดสินใจอย่างไรติดตามชมครับ
เอ้ย ฝ่ายเจ้าใบ ตั้งใจมาหาปู่ อยากจะรู้เรื่องหญิงน้อยกลอยใจ ข้า ใบเดินแบกความรัก หนักอุราม ปรารถนาหญิงน้อยเจ้าคน ดี ชะเง้อชะแง แลเห็นคนนอนหลับ ขยับไกล ใบปลงใจต้องใช้ปู อยู่ กับที่ จะปลุกเขาฉับพลันด้วยทันที ไม่รอรีเพราะเวลา ไม่มา ร้อง โอ้โอ้
ฉันนึกว่าผู้ร้ายเข้ามา ที่แท้ลูกข้า ไอ้ใบ เอ็งมาอย่างไร ถึงที่นี่ มาเจ็บตัวฟิงเปล่าๆฉันถีบไอ้ใบ ที่ท้ายสะบัก ไม่รู้จะหนัก หรือเบา
ใบก้มลงกราบเท้า ปู่ ได้โปรดเอ็นดู ใบบาง ใบมืดมน หมดหนทาง อย่าเพิ่งทิ้งขว้างเสียเรา จะพึ่งพ่อหรือพ่อก็แย่ จะพึ่งแม่แม่ก็ตาย จะพึ่งปู่ ได้ไหม นึกว่าช่วยเจ้าใบ อับเฉา ใบขอรบกวน สักที ตั้ง10 กว่าปี ขอครั้ง ใบอยากจะขอ อะไรบ้าง จะพอมีทาง หรือเปล่า
นี่เองจะมาเน้น เล่นหัวข้อ จะขอเงินพ่อ หรือไอ้ใบ ต้องการมากน้อยเท่าไหร่ ปู่มีจะให้ ตัวเจ้า
ใบไม่ใช่มังของเงิน ลูกชายของแม่เนินมีปมด้อย เกิดอุปสรรค รักหญิงน้อย ปู่ช่วยใบหน่อยได้ไหมเล่า ว่าไงละปู่ ได้ไหม
แล้วเอ็งมีอะไร มาขอ สินสอดทองมัน เอ็งมีพอ
เปล่าเลยใบขอ มือเปล่า ใบไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีพี่น้องใจ ถ้าเอาสินสอด จากใบถอดแหวนให้เอาไม่เล่า ใบมีแหวนหนึ่งวง ราคามันคง ไม่มาก มันแหวนทองเหลืองใช่แหวนนาค ใบถอดแหวนรัก มันสาว
นี่ฟังไอ้ใบ ให้เหตุผล น้ำตาฉันหล่นน้องหน้า มีเพียงแหวนเก หรือลูกค้า พร้อมทั้งเสื้อผ้า เก่าๆไอ้ใบเอ๋ย ไอ้ใบ ปู่ช่วยไม่ได้ หลอกหลาน ก็ชายเล็กเข้ามาขอ แต่งงาน หญิงน้อยเป็นอัน ของเขา
เป็นว่าหญิงน้อยนั้นยกให้ชายเล็กไปแล้วครับเขาจะแต่งงานกันแล้วความผิดหวังก็คงอยู่กับเจ้าใบ
ใบแทบเป็นลมลมดิน ฟังปู่พระบดินทร์ถนัด ใบแพ้ชายเล็ก ยังเด็ดขาด หญิงน้อยเป็นสมบัติ ของเขา จะไปตักน้ำใส่กะโหลกขอนั่งชะโงก มองเงา
ครับเกิดมา จะไป รักผู้หญิงที่เขาพูดจาได้แล้วตัวเองเป็นคนพิการก็ลำบากครับ
ใบ ที่เจ้าใบเป็นลูกชายฉันแท้ๆ นับตั้งแต่เจ้าใบเกิดมา ดิฉันพระบดินทร์ผู้เป็นพ่อ แม้แต่ข้าวเม็ดเกลือก้อน ฉันไม่เคยยืดโยนให้กับลูกกินเลย เสื้อผ้าขาดขาสักตัว ฉันก็ไม่เคยให้กับลูก ใบ เอ็งมาหาปู่อยากได้อะไรล่ะลูก เอ็งขาดสนเงินทองเสื้อผ้าหรือยังไง เอ็งถึงได้มาหาปู่ บอกปู่สิลูกปู่จะให้
เออ เออ โอ้ย
ไป ฟังปู่นะลูกนะ หญิงน้อยกับเองเขาไม่คู่ควรกันหรอกลูก เองจะเอาอะไรไปอยู่กับเขาไปกิน สภาพเองก็เป็นอย่างนี้ หญิงน้อยนะเขาไม่รักเองหรอกลูก ลำพังแค่แหวนเก๊ๆวงนี้จะมาขอหญิงน้อย มันไม่ได้ลูก เอาอย่างอื่นก็แล้วกันนะลูกเดี๋ยวปู่จะซื้อให้หมดเลย เองอยากได้อะไรแก้วแหวนเงินทองปู่จะให้เชื่อปู่นะลูกนะ
เออ เออเออ โอ้ย
ถอยไป สันดานมึงมันติดแม่มึง กูให้อะไรมึงก็ไม่เอาแต่มึงอยากได้หญิงน้อยเนี่ย ไอ้ใบ มึงดูตัวเองซะบ้างสิวะ ปู่ขอโทษลูก ปู่ไม่ได้ตั้งใจ ขออย่างอื่นสิลูก ทำไมต้องเป็นหญิงน้อยล่ะลูก เอาอย่างอื่นนะลูกนะ พอไอ้ใบ พอกันที มึงไม่ต้องพูด กูรู้ว่ามึงรักหญิงน้อย แต่มึงมันไฟสูงจนเกินสักไฟรักจนเกินตัว กลับไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกมองเงาตัวเองซะบ้าง ว่ามึงกับหญิงน้อยไม่คู่ควรกัน ถึงมึงขอกูกี่ครั้ง กูก็ให้มึงไม่ได้ จำใส่กะลาหัวเอาไว้ให้ดี อีก3 วันข้างหน้า ชายเล็กกับหญิงน้อย เขาจะแต่งงานกันแล้วรู้ไหมไอ้ใบ
ชายเล็กกับหญิงน้อยเขาจะแต่งงานกันแล้วก็เป็นอันว่าหมดสิทธิ์แล้วเจ้าใบ้ไม่มีความหวังกับพระบดินทร์นั้น ไม่เคยได้เลี้ยงลูกมาครับเกลือข้าวก้อน เกลือกำก็ไม่เคยยื่นโยนให้ลูกเลยแต่ว่าลานี้ก็ช่วยลูกไม่ได้อีกเช่นกันครับยังความเสียใจให้กับเจ้าใบ้ไม่ใช่น้อย